สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้มาพบกับตอนแลงของวันอาทิตย์นะคะ เป็นช่วงที่มื้อฝนตก บ่ได้ออกไปไสพี่น้องคะ ก็เลยแวะมาสวนหลังบ้าน มาเบิ่งข่า บ่ได้เบิ่งเพิ่นจักเทื่อ ปลูกไว้ มีแต่ไปขุดข่าส่งให้พี่น้อง บ่ค่อยได้ดูแลปานใด พี่น้องคะ นี่คือข่า 6 เดือนนะคะ ข่า 6 เดือน ข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยีย ตัวนี้ถ่ายจากหลังบ้าน สท. เองนะคะ สท. หนิงเองค่ะ ก็จะมีกอน้อยแหน่ กอใหญ่นะคะ บ่ทันพร้อมที่จะเป็นพันธุ์นะคะ ตัวนี้บ่ทันพร้อมที่จะขยายพันธุ์นะคะ เพิ่งได้ 6 เดือน แต่กะสูงค่ะพี่น้อง เพิ่นจะมีน้ำขังแหน่นิดนึงค่ะ เพราะว่าฝนตก นี่ 6 เดือนนะคะ 6 เดือน 6 เดือนค่ะพี่น้อง แต่ข่าเกษตรแดงใหญ่เฮานี่พร้อมที่จะขยายเป็นพันธุ์ได้ ต้อง 8 เดือนถึง 10 เดือน หรือว่า 12 เดือน หรือว่าปีหนึ่งนี่ค่ะพี่น้องนะคะ สูงท่วมหัวเลยค่ะ สูงท่วมหัว จะสูงหรือจะบ่สูงก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงนะคะพี่น้องคะ อ้าว เข้ามาข้างนี้ก็จะเป็นข่าโคม หรือว่าข่าขาวหยวก ข่าโบราณก็ว่าได้พี่น้อง ลำใหญ่เหมือนกัน สูงเหมือนกัน อันนี้ก็จะอยู่ 6 เดือนค่ะ ยังบ่ทันพอขยายพันธุ์ได้นะคะ เพราะเพิ่นจะเหี่ยว นี่ ลักษณะกอเพิ่นค่ะพี่น้อง ข่าขาวหยวกหรือว่าข่าโคม เฮากะขายพันธุ์มันเหมือนกันนะคะพี่น้องคะ ที่เห็นเป็นเหลืองๆนี่พี่น้องบ่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นกะหายเอง ชุบออกจากข่าโคมแล้วปุ๊บ ติดกัน นี่จะเป็นป่าข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ หลังบ้าน สท. เอง ตัวนี้ออกจะเป็นลักษณะดิน เป็นดินร่วนนะคะ ไม่ใช่ดินเหนียว ลำต้นก็ใหญ่คือกันค่ะพี่น้อง 6 เดือน นี่ จุบ มาข้างนี้ก็จะเป็นคลองแน่นะคะ พื้นที่ต่ำจักหน่อย แต่พี่น้องที่ปลูกนะคะ บ่แนะนำให้ปลูกตรงที่มีน้ำขัง นะคะ เพราะว่าหัวข่าเพิ่นนี่ ถ้าตัวใดบ่ทันได้แก่จัดนะคะ มันจะเน่า แนะนำให้พี่น้องปลูกในตัวที่ว่ามันสูง พื้นที่ที่สูง น้ำบ่ท่วมนะคะ พี่น้องคะ นี่คือบริเวณหลังบ้าน สท. เองนะคะ บ้านหลังบ้าน สท. นี้ มีแต่หญ้าตัวนี้ค่ะ นี่อยู่หลังบ้านเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ก่อนต้นเพิ่นจะตาย คล้ายๆ กับว่าตาย แต่ว่าบ่ตายเด้อค่ะ เพิ่นจะถอดยอดออกมาแล้วนี่ ใบเพิ่นก็จะเริ่มเขียว ตัวตายก็จะแห้งลง แต่ว่าเขาบ่ได้ตายนะคะ เขาบ่ได้ตาย เขาก็สามารถแตกหน่อได้เหมือนเดิม พื้นที่หลังบ้านนะคะ จำนวน 3 ไร่ มีทั้งข่าโคม ข่าเหลืองนะคะ แล้วก็ข่าเกษตรแดงใหญ่ เป็นหลักที่สุดคือข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ พี่น้องคะ บ่ต้องตกใจว่าพี่น้องจะบ่ได้ ได้ทุกคนนะคะ ที่สั่งเข้ามากับ สท. นะคะ พี่น้องคะ พี่น้องบ่ต้องห่วง จัดสรรให้ มีแต่ลำใหญ่ๆ นะคะ พี่น้อง พร้อมปลูก ฝนก็จะมาอีกแล้วมื้อนี้ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ